สวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้พามาชมนะครับ ลูกสายร่อนนี่ปินนะครับ ตอนนี้ได้ลูกหกตัวนะครับคอกนี้นะครับ ครับ พามาชมนะครับ ลูกไก่แข็งแรงดีครับ ลูกไก่แข็งแรงดี สายร่อนนี่บวกปินนะครับ นี่ครับ ฝากติดตามทั้งชุดครับ ลูกไก่แข็งแรงดีครับ ไก่สวยๆครับ ครับฝากด้วยครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ลอนนี่บกปิ่นนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ